สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งพอเพียง วาย พี พี Auto แล้วก็
ผมนะครับน้องโอมพอเพียง วาย พี พี Auto นะครับ
วันนี้เรามาพามาชมรถนะคะ รถครอบครัวราคาสุดประหยัดนะคะ แล้วก็อเนกประสงค์สุดๆ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ขนาดใหญ่แล้วก็ราคาประหยัดนะคะ ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเราพามาชมคันนี้เลยน้องโอม เป็นรุ่นไหนคะ
Honda CRV ครับ
อ๋อตัวนี้
เครื่องสองพันสี่ ปี สองพันเจ็ด ครับผม
โอเคตัวนี้เป็น Honda CRV นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันเจ็ด นะคะ ราคาของเราอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน
สองแสน
บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคุ้มสุดๆนะคะ กับราคารถที่เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่
หัวใช่ครับ
เจ็ด ที่นั่งด้วยนะคะ กับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแล้ว เดี๋ยวน้องกุ้งจะพามาชมรถรอบคันกันค่ะว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ มาแล้วพร้อมเลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้ากันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวนี้เราแต่งให้เป็นแบบ บี เอ็ม หรูสุดๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะด้านล่างนะคะ
ข้างหน้ามาพร้อมไฟตัดหมอก
อ่า มีมาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าก็เป็นตัวนี้มี daytime running แล้วนะคะ มีมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ถัดมาค่ะ มาดูในส่วนของล้อกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้ก็มีมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะคะ ถัดมาค่ะ สีของเรานะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ มือจับก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราพามาชมข้างในกันค่ะ ข้างในของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมมาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ นี่ค่ะ สามารถปรับเลื่อนหน้านะคะ เลื่อนหลังเอนได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้ามี Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเกียร์ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าวิทยุก็เป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม หน้าจอเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอ ดี วี ดี มีมาพร้อมกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อค่ะ ด้านท้ายนี่นะคะ สภาพคือใหม่กริบเลยนะคะ ข้างหลังนี่แทบจะไม่มีคนใช้เลยนะ ตัวนี้มีมาพรมกระดุมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้มีมาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดเลยนะคะ น้องโอม แล้วก็มีมาพร้อมปลายท่อ สอง คู่เนาะ แต่งให้เรียบร้อย สปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาดูในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันกันต่อนะคะว่าคันนี้เติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เติมเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า ขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวชมรอบคันกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งจะพามาชมห้องเครื่องกันค่ะ หาห้องเครื่องไม่เจอ โอเค อ่าเข้ามาชมใกล้ๆเลยค่ะ ห้องเครื่องของเรานะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ Honda สองจุดสี่ ดอทนะคะ ของเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ได้เดิมๆนะคะเอ่อที่สำคัญนะคะ ลูกค้าคันนี้เราเปลี่ยนเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะใช้ได้กันยาวๆคุ้มค่ากันเลยค่ะ ปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาฟังรายละเอียด แล้วก็เงื่อนไขการจองนะคะ การดาวว่ามีอะไรบ้าง ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Honda CRV สองจุดสี่ปีสองพันเจ็ด
สองจุดสี่ครับผม
นะคะ รถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ราคาถูกสุดๆ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้า แล้วก็อะไรอีกน้องโอม สามารถมาดูรถได้ที่ไหนคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาดูรถได้นะครับ
อ่า
ที่รามอินทรากมเจ็ดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ระหว่างรามอินทราหกสิบเจ็ดจุด
หกสิบเจ็ด กับหกสิบเก้า
หกสิบเก้า ครับผม
ค่ะเต็นท์ วาย พี พี Auto นี่เลยนะคะน้องโอ
ใช่ครับ
หรือไม่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์เพจ แปะลิงก์อ่า Facebook สามารถติดต่อตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ไว้ด้านล่าง ไว้ด้านล่าง ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปวิดีโอนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับวันนี้น้องกุ้งกับน้องโอมก็ขอตัว
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ